สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 15 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2569 นะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ วันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคนนะครับ วันนี้ก็เวลา 10 บ่ายโมง7นาทีนะครับ 13นาฬิกา7นาทีครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้เราก็จะมาทำการติดตั้งนะครับ DI box นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือกล่องของเขานะครับ โบลาลี่นะครับ เป็นแบบ passive ก็สเปคตามนี้ครับ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาติดตั้งกันเลยครับแกะกล่องออกมา ข้างใน ก็จะมีฟองน้ำกันกระแทกเอาวางไว้ก่อน ก็มี manual นะครับ ให้ดู manual ก่อน J manual เป็น Passive Direct Box Use Manual นะครับ เป็นแบบ Mono Passive อันนี้จะมีแบบทั้ง Mono แล้วก็ Stereo อันนี้เป็น Mono Passive ID Direct Box นะครับอันเลขหนึ่งก็ Input ของเราเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น Stereo Passive DI Direct Box นะครับก็ตามนี้สเปคก็ไปหาอ่านดูกันได้ครับ วิธีการต่อก็ตามนี้เราจะไปกันแบบไวๆนะครับ วิธีก็ต่อตามนี้ ตามนี้นะครับ connector ตามนี้นะครับ ก็ขนาดไซส์ของเราเป็นรุ่นนี้ นี่นะครับ ความกว้างก็ 10 เซน ความยาว 8.5 เซน ความสูง 45มิลลิเมตร 4 เซนครึ่งนะครับ ก็ตามนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาติดตั้งกันเลยนี่เอาคู่มือไปก่อน ในกล่องก็จะมีเปิดออกมาก็จะเจอตัว Direct Box เอากล่องไว้ก่อน ติดตั้งด้วยตนเองนะครับ ติดตั้ง ID Box ด้วยตนเอง DI Box ผมชอบพูดสลับกันเรื่อยนะครับ DB2 ก็ชื่อย่อเขาก็ DI Box นะครับ ตามนี้นะครับ Bolali Passive 2 Channel นะครับ Direct Box ดูด้านนี้ก่อน ซ้ายขวานะครับ มีปุ่มลดทอนความดังนะครับ ลดความดังได้ตั้งแต่ 20 dB ถึง 40 dB เป็นสวิตช์3ตำแหน่ง ด้านขวามือนะครับ ตัวบนจะเป็น turn ตัวล่างนี่จะเป็น Input ด้านทางขวาแต่ทางซ้าย ด้านบนก็จะเป็น turn ด้านล่างก็จะเป็น Input นะครับ 50 K โอห์มอันนี้ก็มีสวิตช์ลดทอนความดังเหมือนกัน เราตั้งไว้ที่ 0 dB ก่อน มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็เป็น balance in out นี่ก็ balance in out ก็มีปุ่ม ground leaf ตรงกลางนะครับ อันนี้จะเป็นไว้นี่ปุ่มองศาบอกนะครับ เอาไว้ balance กันระหว่างซ้ายขวาให้มันมีความเท่ากันบางทีตัวนี้เอาไปจ่อ บางนี้ต่อกีตาร์ตรงเข้านะวันนี้ก็จ่อไมค์ หรือว่าต่อจากแอมป์กีตาร์นะครับตัวนี้นะครับ ผมจะจ่อจากซ็อกเก็ตนะครับ ของกีตาร์ตรงตู้กีตาร์มาเข้า ตัวฝั่งนี้มันก็จะมีการเหลื่อมกันนะครับ ก็เอาตัวนี้ปุ่มนี้ไป ปรับให้มัน เท่ากันนะครับ ให้2 channel มันเท่ากัน อันนี้ก็จะได้2 channel นะครับ ฝั่งนี้ผมจะต่อฝั่งซ้ายผมจะต่อเป็นกีตาร์ ไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์ ไม่ผ่านเอฟเฟกต์นะครับ ก็เป็นกีตาร์ ออกจากกีตาร์ตรงเข้าตัว mix เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจากซ็อกเก็ตของแอมป์นะครับ แอมป์ที่ผมมีอยู่ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เขาไม่มี Direct Box มาให้ก็เลยต้องซื้อกล่องนี้มานะครับ ถ้าเป็นแอมป์ดีๆแพงๆเขาก็จะมี อะไรพวกนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ เราไม่ต้องซื้อเพิ่ม จะมาดูสเปคแอมป์กันก่อน คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ มาดูสเปคแอมป์ ดูใน manual ของสเปคแอมป์นะครับ การต่อ จะ ดูฝั่งนี้เลยดีกว่า อันนี้ผมเขียนเองนะครับ exit socket นะครับ ก็มันจะเป็นแบบอนุกรม ถ้าเราเสียบ แจ็คเป็นแจ็ค1/4เป็นแบบ mono นะครับ ตัวลำโพงก็ยังทำงานอยู่นะครับ ต่อช่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังอีกที แอมป์ที่มีก็เป็น100 วัตต์ สเปคตามนี้นะครับ จะมาดู นี่นะครับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเปิดนี่ นี่นะครับ เป็น exit terminal นะครับ socket มันจะเป็นแบบ อนุกรมนะครับ มองเห็นไหมครับ ต่อเสียบแจ็คเข้าไปแล้วก็ ลำโพงก็ยังทำงานอยู่นะครับ ตู้ cabinet เสียบ cabinet exit terminal socket นะครับ cabinet นะครับ ก็คือต่อเข้าไปแล้วก็มันก็ยังทำงานอยู่นะครับ ตัวลำโพงนะครับ ไปกันเลยครับ ติดตั้งกันเลย เก่าเก็บครับ ฝุ่นเยอะ เมื่อก่อนเก็บไว้ข้างนอกนะครับ คลิปนี้อาจจะยาว นะติดตั้งกันเลยครับ การติดตั้งของผมก็จะเอาไว้ ตรงหัวตู้นี่นะครับ สายนี้มาก็จะเข้าที่ตรง อันนี้ออก turn นะครับ มันยังมีน่าจะเขียนทำไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าอันไหน in อันไหน out นะครับ อันไหน turn อันไหน in นะไม่เป็นไรเราสลับกันได้ ถ้ามันไม่ดังนะครับ input น่าจะอยู่ข้างบนนะ ไม่รู้ลองดูก่อน อันนี้ก็อยู่ลักษณะนี้ เราจะติด ตีนตุ๊กแกเข้าไปก่อน เราจะไปกันแบบไวๆนะครับ ไปกันเลยครับ นะครับ เราติดตีนตุ๊กแกเข้าไปแล้ว แล้วก็ต่อสายดู ข้างบนน่าจะ turn นะครับ ต่อไปก่อนว่าไม่ถูกแล้วก็ โอเค จากนั้นก็จะเอา แจ็ค ให้ดูฝั่งนี้ เราจะเอา ตัวนี้เข้า mix ที่ฝั่งขวานะครับ โอเคอันนี้จะส่งไป mix อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะต่อจากซ็อกเก็ตนะครับ มันมีรูอยู่แล้วนะครับลองไหม เห็นไหมครับ โอ้ อันนี้เป็นสายซ็อกเก็ตนะครับ ต่อออกมา ตัวลำโพงก็ยังทำงานอยู่ มาเข้าที่ input โอเคจากนั้นเราจะเอา จากกีตาร์ เสียบเข้า input เราจะมาลอง test ดู ว่ามันจะดังไหมนะครับ ถ้ามันไม่ดังเราก็สลับ เราจะไปกันแบบไวๆนะครับ เราต่อสายแล้วก็ลอง test ดูครับ เปิด amp ดู เราน่าจะต่อสายผิด ลองสลับดู แล้วก็ไม่ดัง ไม่มีอะไรดัง เออ แอมเราไม่ดัง คลิปนี้อาจจะยาว ข้างบนนี่เป็น Input นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น Output ถ้าเราสลับกันมันจะดังไหม มันก็ยังดัง สลับกันก็ยังดังนะครับ โอเค โอเคดังแล้ว ข้างบนนี้เป็น turn นะครับ ข้างล่างนี่เป็น Input โอเค ลองเสียบแจ็คดู แจ็คซ็อกเก็ต แจ็คซ็อกเก็ตไม่ดัง ที่แจ็คข้างหลัง เสียบไม่ถูกฝั่งหรือเปล่า บนข้างล่างนี่เป็นสวิตช์ กาวลิฟ ผมสงสัยว่าจะเป็นที่แจ็คนี่นะ เราจะลองสลับแจ็คดู เป็นที่แจ็คไหม ไม่ได้เป็นที่แจ็คนะครับ นี่ว่าเราเสียบผิดฝั่ง เดี๋ยวดูในคู่มืออีกที เราจะไปกันแบบยาวๆนะครับ ไปกันแบบไวๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แต่เราจะไปหาสาเหตุว่าทำไมมันถึงไม่ดังนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีนะครับ